แม่มึงว่า อันคอยตายไปอยู่นำสาวหลาเด้อพ่อเอ้ยเอาเว้ยเอามันมานี่ยัง
จัก
ไปอยู่นำสาวหลาเฮาจะไปอยู่นำอีตุนเด้อ เออคอยไปละ ลูกสาวหลาพ่อ ห่วงไปเด้อห่วงพ่อ เอานกขนนกอิหยังล่ะนั่น
นกเต็มอยู่ก็บอกว่านกเต็ม
ทีเดียวมันสุกแล้วนี่ก็นั่นไม่เจ็บแต่บุญ
บ่เดี๋ยวเขาก็มา ปุ่นเต็มอยู่หน่วยเต็ม
เออเป็นแถบเลยมันสุกมากถ้าบุญมันนั่งลงมาก
อืม
สี่ก็สุกคือกัน
อืม
เขาเจ็บก็สั่งเป็นโลบ่ลูก
แม่นแล้วว่าหนูก็บ่รู้เขามาเก็บเขาก็มาหนูบ่ได้มาเบิ่งจักเทื่อ เขาเจ้าเก็บแล้วก็แล้วมื้อสองมื้อ เขาก็สิมาห้าวเอา สั่นสั่นสั่นแล้วมันก็สิหล่นน่ะนะ
โอ้
เขาสิเอาอันสะแลมมาปูข้างใต้แล้วเขาก็ มาสั่นเอาสั่นแล้วมันก็หล่น
อืม เป็นสั้นเอาจับสั้นจับสั้นเลยโอ้มันสุกหลายตัวลูก
เออ
น้อยก็ล่วงลงเหมือดทุกต้น มันสุกในบ่ออยู่นะมันสิสุกหมดแล้วว่าจังซี่ โอ้
เต็มอยู่นี่ เอาหน่วยมันน้อยมันบ่แม่นหน่วยใหญ่
คนเนี้ย โอ้ยก็สิหน่วยใหญ่ส่ำใดเด้อลูกเอ้ย
บ่มันมีแบบหน่วยใหญ่นำ
มันก็ส่ำนี้ล่ะ มันก็สมต้นมันอันนี้ก็ร่วงลงหมดเลย
อืมเดี๋ยวบอกมัน
มันสิสุกหมดแล้วดอกมัน
ดำหมดแล้ว
มันเป็นบางต้น นี่เป็นบางต้น
อืม
ต้นนี้ยังดิบดิบอยู่ตรงนี้ อันนั้นมันหมากอีหยัง
คือกัน มะกอกคือกัน แต่เขาเจ้ามันดกมาเบิ่งแหน่เต็มอืดพืดอยู่ อันนี้มันแก่สนาม <laughs> มันอยู่แต่โดนแล้วบ่ได้บำรุงมัน มันก็เลยบ่ค่อยมีพอ จูเฮ็ดแต่งานบ่ได้อั่นรู้บ่ได้เบิ่งอันนี้นะสวนน่ะ ไถให้แต่เขามาไถให้แล้วก็ บ่ได้หยัง
ไปแล้วมันต้องมีผู้เบิ่ง
เขาต้องโรยฝุ่นโรยหยังเนาะ
บ่บ่ ว่ามันเป็นปุ๋ยแล้ว
อืม
โอ้ ตายกู เฮ็ดได้เลยกูย่างอยู่นี่หมดเลยก็พอดีเลยนวดเลยกัน
อืม
โอ้ยเอาล่ะซ้ำนี่ก็ได้กิน
อยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดอยู่เมาะๆแมะๆไป
โอ้ผูกแขนให้เพิ่นมื้อคืนนี้ดีใจให้เนาะ
ก็เจ้าดีใจ
บักน้อยๆโอ้ยยอมแต่มันเว้าเก่ง
เอามันบ่ได้เข้ากับผู้ใดง่ายๆเด้มันเห็นพ่อแล้วว่ามันเข้าปั๊บเลย
ว่ามันอยู่กับผู้ใหญ่ตัว
อีพ่อสิอยู่ข้างล่างว่าติสิเก็บอันนี้ติ เดี๋ยวหนูสิขึ้นไปข้างเทิง ไปสไปตากผ้านะ
เก็บมาส่ง อันนั้นมักส้มตัวนั้น